이렇게 요.
อื ม
이.
เอาเอาถ่ายให้ไหมโอป้า ถ่ายให้
ผู้ชายผู้ชาย
응?
เดี๋ยวถ่ายให้
เดี๋ยวถ่ายให้เอามา
มาถ่ายให้ละนี่โทรศัพท์เขาจะถ่าย
อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ส่ง
เฮ้ยเขาอยู่ตรงนี้ดิ
No, no, no. Your, your phone, your phone.
หลักฐาน
โอเค เดี๋ยวกล้องฉันสวย
ไม่ไม่ถ่ายฝั่งนี้อ่ะ
ใช่ How?
โอ้
How? How?
ขาว
Teach me. 어떻게 찍어?
อ่ะ
손. 어떻게 찍어?
หืม
Teach me.
อะไรวะ
ทัชชี่มีคืออะไรวะ
เอาหนึ่งสองสาม
응? <laughs> 나, shy.
อ๋อให้ถ่ายรูปกับเขา
Shy. 어, 손, 이렇게? 이렇게? 이렇게?
เออ ต้อง
Up to you เลยโอป้า
아.
ท่านี้ท่าอะไรวะเนี่ยเหี้ยโคตรเชยเลยอ่ะ
เอาอย่างโอป้าเอาอย่างหนึ่งหนึ่งสองสาม
เออ อยากจะหัวเราะเฮ้ยเขา
หนึ่งสอง
เขามีรักยิ้มนะเว้ย
ทำมาเปล่าไม่รู้
ปากเปียกมันดิโอ้โน <laughs> no เจ้าเปลี่ยนทาแบบ
หนึ่งสองสาม
ถ้าแบบนี้ถ้าพัก
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม and หนึ่งสองสาม
yes หนึ่งสองสาม
this
หน้าทูเซ็ก
this หนึ่งสองสาม
สี่
four four
สี่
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 หนึ่งสองสามสี่
ห้า
สี่
ห้าคือโอ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ หนึ่งสองสามสี่
สามสี่
นี่เรามาถ่าย
ห้า
ห้า
ป่ากันนะ
หก
หก
เจ็ด
stop stop หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าหกเจ็ด
หกหกเจ็ด
แปด
เยอะไม่ได้เดี๋ยวจำไม่ได้
หกเจ็ดแปด
เก้า
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
ห้า
ห้า
หก
หกเจ็ด
ถ่ายบรรยากาศถ่ายถ่ายข้างหน้า
แปด เก้า
ถ่ายแต่หน้า
เก้า
สิบ
ถ่ายแบบวิวคือมีก็
สิบ
อืม
แบบเอาซูมอยู่เออมัน
อ๋อ same สิบ
เออ
วิววิวว่า
same สิบ
ถ่ายแต่หน้าตื่นนะ
ไทยแลนด์สิบ
สิบ
Korea สิบอ่า
อ่าสิบ
same same อ่าสิบสิบสิบ
สิบสิบ is better world Korea สิบ
อ่า สิบอ่า same.